30 วัน 30 EP ปั้น Selfmade วันนี้ลักจะพูดถึง EP ที่ 5 ว่าสัญญาณอะไรที่จะบอกเราว่านี่คือสิ่งที่เราควรจะก้าวกระโดดออกมา เลือกที่จะเติบโตได้แล้วกับการเป็น Selfmade ซึ่ง Selfmade เนี่ยลักไม่ได้จำกัดนะว่าคุณจะต้องทำสายใดสายหนึ่งเท่านั้น คุณอาจจะเป็นการทำซื้อมาขายไป การเป็นผู้ผลิตจัดจำหน่าย การเป็น affiliate การเป็นนายหน้า การเป็นตัวแทนหรือว่าการเป็นสายความรู้เป็นครูเป็นโค้ชคุณสามารถเป็นได้หมดนั่นแหละ ซึ่งใครจะตอบคำถามนี้ได้ ตัวพวกคุณเองต้องไปเลือกออกแบบชีวิตของตัวเอง เพราะฉะนั้นช่องนี้ช่องรักทั้งช่องไม่ได้สอนให้คุณไปทางใดทางหนึ่ง แต่คุณต้องไปหาจุดตัดของสายนั้นเอง ซึ่ง 30 วัน 30 ฟรี 30 คลิปฟรีเนี่ยต้องการให้ผู้คุณฟังเพื่อจบ 30 วันแล้ว ใครก็ตามที่อยากจะออกมาสร้างชีวิต คุณได้กล้าที่จะลงมือทำแล้วก้าวกระโดดออกมาทำ Selfmade สร้างชีวิตตัวเองสักทีหนึ่งนะ รักจุดประสงค์หลักของช่องนี้อยากจะช่วยคนเก่งๆ ดีๆ ทั้งหลายที่กำลังหลงทาง เช่นทำงานมาแล้ว 5 ปี 10 ปี ติดอยู่กลางทาง เงินเดือนไม่ขยับไปไหน แต่รู้ว่า value ตัวเองมันเยอะมาก หรือใครที่บอกว่าอ๋อกำลังทำธุรกิจอยู่เป็นผู้ประกอบการแต่เป็นขนาดเล็ก อยากจะขยายตัวเองเพื่อรับมือกับ innovation change สมัยนี้ที่อะไร โลกมัน go worldwide ออนไลน์ไปแล้วจะรับมือยังไงทำให้ธุรกิจยังคงอยู่ได้ ซึ่งรักก็จะบอกเสมอว่าในทุกวัฏจักรเศรษฐกิจนะ มันมีคนที่รุ่งและร่วง เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าจะวางตัวยังไงเพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนที่รุ่งอ่ะ เพราะฉะนั้นรักจะบอกว่ารักก็จะบอกว่าติดคำว่าพี่นะช่อง1สอนน้องๆอ่ะช่อง2ต้องการผลักดันคนที่ทำงานมาแล้ว หรือคนที่อยากจะสร้างชีวิตออกมาปั้นตัวเองเป็น Selfmade ทีนี้กลับมา ว่าเวลาจะไปสัญญาณอะไรล่ะน้องรักที่จะบอกว่าเอ้ยพี่สามารถที่จะออกมาทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ ซึ่งรักจะบอกว่าคุณต้องเป็นคนช่างสังเกต ซึ่งวิธีการอย่างหนึ่งคืออย่างแรกนะ คนที่พร้อมและคู่ควรที่จะเติบโต คุณจะสังเกตว่าข้อที่1นะ ตัวคุณเองจะหวงแหนเวลาชีวิตตัวเองมากขึ้น มันจะมีจุดหนึ่งที่พูดมาเนี่ยคือผ่านกับตัวเองมาทั้งหมด มันจะมีจุดหนึ่งที่เราจะตั้งคำถามเอ๊ะกับตัวเองว่า นี่ฉันทำอะไรอยู่กำลังทำงานกับองค์กร นี่ฉันทำอะไรอยู่ มันกำลังเกิดคุณค่าไหนใดกับใครบนโลกใบนี้ และจะรู้สึกว่าทำไมมันดูเคว้งคว้างขนาดนี้ ซึ่งเราก็จะบอกว่าคนที่ทำงานมาสักอายุประมาณ 30-40 ปี คนเหล่านี้มักจะเจอคำถามนี้ ใครทำงานมา10 ปีอย่างรักอะเจอคำถามนี้ตอนทำงานมา10 ปี ซึ่งมันเป็นจุดอิ่มตัวของการทำงานประจำเลยอะซึ่งเราก็จะบอกว่าท้ายที่สุดคนที่บอกคุณได้คือตัวคุณเองนะ รักเริ่มจากการหวงแหนคืออะไร สังเกตง่ายๆ รักเริ่มพัฒนาตัวเองค่ะ รักเริ่มฟังพอดแคสต์มากขึ้น เออจริงด้วยเดี๋ยวว่าทำไมฉันถึงยังทำงานประจำอยู่นะถือว่า เพราะว่าอะไร รู้สึกว่า value ของฉันมันเกิดจากงานประจำที่ทำแล้วถือว่า value ของเราเมื่อเกินมากกว่าเงินที่องค์กรจ่ายเมื่อไหร่คุณจะอยู่ไม่ได้ คุณจะดิ้นค่ะคำว่าดิ้นคืออะไร แล้วทำไมฉันไม่ทำสร้าง value ที่มันมากกว่านี้ตรงกับค่าคาดหวังที่ฉันต้องการ เพราะถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้ คนที่มีหน้าที่ผลักดันความเชื่อนั้นคือตัวเราทุกคน เพราะถ้าเราเลือกที่จะเพิกเฉยกับโอกาส มันก็คือการเลือกแล้วอย่างหนึ่งนะ ชีวิตเราที่เป็นอยู่ตอนนี้มันเกิดจากการตัดสินใจเลือกและไม่เลือกแล้วในอดีตที่ผ่านมา แปลว่าถ้าสมมุติตอนนี้เรายังไม่ได้พอใจกับชีวิตของตัวเอง แปลว่าที่ผ่านมาคุณตัดสินใจเพิกเฉยโอกาสอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าวันนี้คุณรู้สึกฉันมีความสุขกับชีวิตของฉันมาก แปลว่าอะไร ที่ผ่านมาคุณตัดสินใจเลือกเพื่อทำให้ตัวเองมีชีวิตแบบนี้ที่ตัวเองต้องการอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เพราะนั้นชีวิตในปัจจุบันบอกคุณได้ว่าอดีตคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเลือกหรือเพิกเฉยโอกาส เพราะนั้นถ้าหากว่ายังไม่พอใจ แปลว่าถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเปลี่ยน เพราะถ้าคุณมาเจอช่องนี้แปลว่าคุณกำลังอยากจะพัฒนาตัวเอง แปลว่าคุณกำลังเห็นสัญญาณแล้วค่ะว่าคุณควรจะต้องเปลี่ยนตัวเองเพราะคุณคู่ควรกับโอกาสที่ใหญ่กว่านี้ โอกาสที่มันดีกว่านี้ก็ได้ เพราะลักจะบอกว่าใครที่เป็นน้ำเย็นอยู่แล้ว ใครที่พึงพอใจกับชีวิตอยู่แล้ว แล้วมาเจอคลิปนี้ ลักอยากให้คุณส่งต่อ repost คลิปนี้ออกไป เพราะมีคนอีกมากที่เขา suffer กับชีวิตที่เขาคู่ควรกับการมีชีวิตที่ดีกว่านั้น แต่เขาไม่สามารถหาทางออกได้ ลักจะทำคลิปฟรี 30 คลิปนี้ให้พวกคุณนะ ซึ่งใครที่อยากรู้กลับไปดูตั้งแต่ EP 1อะเศรษฐกิจมันอยู่ในสมองของเรา หรือว่า EP 2 พูดถึงความมั่งคั่ง มั่งคั่ง ตัวเงินนั้นแตกต่างกันนะ บางคนมั่งคั่งชั้น1ล้านก็พอ บางคนมั่งชั้นนั้นขอ10ล้านแล้วกัน บางคนมั่งคั่งชั้น100ล้านแล้วกัน บางคนพันล้าน มั่งคั่งแต่ละคนตีค่าต่างกันขึ้นอยู่กับว่าคุณกำลัง groom ตัวเองมาในรูปแบบไลฟ์สไตล์แบบไหน ถ้าไลฟ์สไตล์ของคุณโตมากับการเห็นเงินล้านตลอดเวลา มั่งคั่งงั้นคุณคงจะเป็น100ล้านเดี๋ยวว่า แต่ถ้าไลฟ์สไตล์ของเราโตมาการเห็นเงินร้อยเงินพันค่ะ ความมั่งคั่งของเราอาจจะประมาณ10ล้านก็ได้หรือว่า ซึ่งเราก็จะบอกว่ามั่งคั่งแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะไลฟ์สไตล์ที่คุณจะเป็นหลังจากนี้คือสิ่งที่กำลังบ่งบอกคุณไง แล้วเราก็จะบอกว่าท้ายสุดนะ ใครที่จะเป็น Selfmade คุณกลับไปกอคลิปที่ EP 1 2 3 ก่อนนะ จนจะมาเจอคลิปนี้ คลิปนี้คือจะพูดถึงเรื่องของการที่บอกว่าจุดไหนที่กำลังจะบอกคุณว่าคุณต้องตัดสินใจออกมาสร้างความมั่งคั่งในชีวิตได้แล้ว ออกมาสร้าง Selfmade ในชีวิตได้แล้ว จุดที่1อ่ะก็คือการที่คุณหวงแหนเวลาชีวิตตัวเอง มันจะมีคำถามเอ๊ะขึ้นมา แล้วคุณจะเริ่มว่าเอ๊ะ แล้วฉันควรจะใช้เวลาทำอะไรกับเรื่องนี้ คุณจะเริ่มฟังสิ่งดีๆมากขึ้น อย่างคุณมาเจอคลิปนี้แปลว่าคุณเริ่มแล้วนะฟัง YB หรือว่าฟังช่องแดง ฟังพอดแคสต์ถือว่ามันจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตเรา หรือง่ายที่สุดนะคืออ่านหนังสือ อ่านหนังสืออย่างเนี้ย The Winner Game The Winner Game เกมหาเงินล้าน ซึ่งลักจะบอกว่าไอเด็กที่อ่านน้องน้องที่อยู่ช่องหนึ่งอ่านเล่มเนี้ย ตอนนี้เขายัง generate รายได้ไม่กี่เดือนนี้เขาได้ไป 200,000 กว่าแล้วนะ ซึ่งตอนนี้กำลังวาง target การเป็น 1 ล้านอยู่ ซึ่งก็จะบอกว่าถ้าคุณรู้วิธีในการเอาความสามารถตัวเองเนี่ยออกมาเพลทตลาด คุณจะหาเงินได้ง่ายมากๆ ซึ่งน้องเขาก็อ่านเล่มนี้ค่ะ The Winner Game เกมหาเงินล้านไปอ่านได้ ซึ่งพิเศษนะ ในเดือนสิงหาคมนี้ทุกคำสั่งซื้อที่ซื้อตัวนี้ในนี้ราคาตอนนี้ Special Price ราคา1,000 กว่าบาท ซึ่งเราก็จะบอกว่าตัวนี้มีแถมคอร์สเรียนออนไลน์ 1 ชั่วโมง สามารถไปเรียนรู้ได้เองโดยที่ถ้าไม่ต้องรอนะ ไม่ต้องรอคลิปลักก็ได้ไปฟังจากตรงนั้น ซึ่งเราจะบอกว่าแค่ของแถมก็คุ้มแล้วนะ เพราะจริงๆ อย่างถ้าคุณไปฟังของแถมบางทีคุณจะสามารถออกมาสร้างได้เลยอะซึ่งเราก็จะบอกว่ามันสำคัญที่คุณต้องพัฒนาตัวเองเริ่มจากการอ่านหนังสือ ซึ่งน้องคนนี้เขาบอกว่าพี่รักหนังสือดีมาก แล้วเขาก็ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตเขาโดยที่รักไม่ได้บอกเขาเลยนะ เพราะช่องหนึ่งอ่ะรักสอนให้น้องๆเข้าโครงการ Management Trainee เด็กคนนี้สำเร็จจากช่องหนึ่งมาแล้ว แล้วก็มาช่องสองซึ่งรักก็จะบอกว่าท้ายสุดอ่ะขนาดช่องสองนะเขาออกมาสร้างชีวิตเขายังทำได้เลยนั่นแปลว่าอะไรไอ้เด็กอายุ20อ่ะเขายังทำ generate รายได้อื่นที่ไม่ใช่งานประจำได้เลย แล้วทำไมคุณจะทำไม่ได้ เพราะ value เราอาจจะมากกว่าด้วยซ้ำเพราะอะไร ประสบการณ์เราเยอะเถอะว่าใครที่มีประสบการณ์มาเยอะคุณมี value เฉพาะตัวอยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอา value คุณด้านไหนล่ะออกมานำส่ง จะเป็นขายสินค้าทำ product ทำ marketplace หรือว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ หรือจะเป็นคลาสสอนสด หรือว่าจะเป็นอะไรนี่คือสายความรู้เนาะหรือคุณจะไปเป็นสอนภาษาอังกฤษไม่รู้ว่าคุณมีอะไรที่ตัวเองมีดีเอาสิ่งนั้นออกมาเพจตลาดถูกปะเพราะฉะนั้น ลักจะบอกว่าโลกนี้สมัยนี้หาเงินได้ง่ายกว่าสมัยก่อนมาก เพราะโลกนี้เงินมันเข้าและออกจากมือถือจากกระเป๋ามือถือออนไลน์ มันออกจากมือถือเราไปวันหนึ่ง5รอบนะจากการซื้อสินค้าในอีคอมเมิร์ซอะคำถามก็คือว่าแล้วคุณไม่คิดที่จะต้องหารายได้เข้ามาผ่านทางมือถือบ้างเหรอ นี่คือวิธีชนะตลาดนะ คือจุดตัดของลักนะลักเป็นคนที่อ่ะฉันลักก็ออกไปเยอะเหมือนกันจนสุดท้ายลักก็ต้องมาหาทางเอาเข้ามาจากผ่านออนไลน์เหมือนกันเพราะฉะนั้นลักจะบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยเมื่อคุณเอา value มาเพจลงตลาดที่มันถูกต้องอ่ะมันจะเจอจุดกระดกหรือคานงัด ที่มันทำให้ตัวเราเองเลเวลเลตไปได้ไกลเลยนะ และสำคัญนะ เงินมันตามมาจาก value เงินมันจะตามมาตาม value คุณไม่ต้องไปแบบตามล่าตามหามันขนาดนั้นน่ะ value เราถึงพอเมื่อไหร่เงินมันมา เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าท้ายที่สุดสิ่งที่เราต้องทำคือไปหาจุดตัดความสามารถนั้นโอเคไหมอ่ะนี่คือข้อที่1นะถ้าถึงเวลาไหนที่เราควรจะต้องเติบโตถึงจะต้องออกมา self-made แล้วรักสังเกตตัวเอง คุณกำลังหวงแหนเวลาชีวิตอยู่ไหมถ้ายังไม่ใช่เริ่มหวงแหนมาซะตั้งแต่วันนี้ ซึ่งเวลาย่อยๆ5นาที10นาทีมีค่านะ ของลักเองตอนที่ก่อนที่ลักจะออกมาทำตรงนี้อย่างเต็มที่ลักบอกเลยนะเกิดอะไรขึ้น ในช่วงนั้นข้อแรกเนี่ยนะเป็นช่วงที่ลักอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเองมาแบบเต็มที่มากแล้วคือประมาณ3ปีอะพอลักทำโค้ชบริหารสายงานขาย คือลักก็ต้องมี mindset ที่เป็นบวกแล้วก็เติมสิ่งบวกตัวเองตลอดเวลาจนมานึงความรู้สึกของเราคือมันอิ่มมันเต็มแล้วรู้สึกว่า value ของเรามันมากกว่าเงินที่องค์กรจ่าย ต้องออกมาสร้างอะไรบางอย่างแล้ว ซึ่งลักจะบอกว่าจุดตัดนะในช่วงเวลาเหล่านั้นน่ะลักใช้เวลามีค่ามาก เดินทางไปทำงานตื่นตี 5ค่ะ ไปทำงานรู้ไหมว่าลักฟังพอดแคสต์ถ้าลักไปด้วย BTS ลักจะฟังพอดแคสต์จนไปถึงที่ทำงานอ่ะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆชั่วโมงครึ่งอ่ะโอ้ฟังพอดแคสต์แล้วฟังพอดแคสต์ที่เป็นพอดแคสต์ที่แนะนำว่าอย่าฟังแค่ไทยพอดแคสต์นี้ให้ไปฟังของต่างประเทศด้วยเพราะต่างประเทศจะมีมุมมองที่หลากหลาย แล้วมันทำให้ตัวเราโตขึ้นอย่างแท้จริงนะเราจะได้เห็นมิติมุมมองที่หลากหลายฟังไปเลยค่ะ ขาไปก็1ชั่วโมงขากลับก็1ชั่วโมงกว่าถือว่า ในขณะที่ จุดตัดที่ช่วงที่ลักจะออกมามากๆนะช่วงประมาณ6เดือนสุดท้ายที่ลักจะออกมาลักทำสิ่งหนึ่งที่ต่างออกไปค่ะ ทุกตอนเที่ยงลักจะมาอ่านหนังสือลักจะปลีกวิเวกอะลักไม่ไปกินข้าวกับพี่ที่ทำงาน เพราะว่าเรารู้สึกว่า value เรามันเริ่มไม่แมทกันกับเขาแล้วอ่ะคือเรารู้สึกว่าเราสนใจการพัฒนาตัวเองมากกว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่นๆเพราะลักปลีกตัวออกมาตอนเที่ยงมาอ่านหนังสือมาเขียนมาฟังมาวางแผนชีวิตค่ะ เที่ยงจนถึงเที่ยง 45 คุณคิดดูสิลักมานั่งในมันจะมีห้องชั้นของที่ทำงาน มันจะมีชั้นที่พนักงานเป็น co-working space อะที่มานั่งกันได้ ลักไม่เอาใครมาเลย ลักไปนั่งคนเดียว คือลักเป็นคนที่โตมาจากการเป็น management trainee คือในตลอดชีวิต 10 ปีที่ผ่านมา ต้องสามารถไปอยู่ไปร่วมกับคนอื่นได้เป็นนับร้อยแล้วต้องอยู่คนเดียวได้ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกสำหรับลักนะ แต่มันแปลกสำหรับคนอื่น คนอื่นเข้ามาเป็นกลุ่ม แต่ลักไม่นั่งคนเดียว แล้วก็นั่งอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเขียนแผนเดี๋ยวปะทำแบบนั้นทุกวันทุกคนจนคนแถวนั้นจำเขาลักได้ วันไหนที่ลักไม่มาเขาจะตามหาแล้วว่าไปไหนเดี๋ยวว่าลักไปคนเดียว ซึ่งเขาจะบอกว่าไม่ได้อายใครด้วยนะเพราะเรารู้ว่าเป้าหมายของเราชัดเจน มันจะไม่เกิดความประหม่าอายอะไรเลย ซึ่งลักจะบอกว่า 45 นาทีในทุกวันลักทำแบบนั้นนะ และเจียดเวลาไปกินข้าว 15 นาที บ่ายโมงปุ๊บกลับขึ้นไปทำงาน นี่คือวิธีการสังเกตตัวเองนะว่าถ้าคุณกำลังพร้อมที่จะเติบโตมากๆ มันเหมือนต้นไม้ที่แบบจะออกดอกออกลูกออกผลแล้วมันนิดนึงอ่ะคุณจะสังเกตตัวเองแล้วว่าฉันหวงแหนเวลาชีวิตมาก และถ้าคุณยังไม่ใช่แบบนั้น คุณต้องเริ่มได้แล้ว เริ่มจากการที่แคร์สายตาคนอื่นให้น้อยลง โฟกัสการพัฒนาตัวเองและเวลาชีวิตที่เราใช้ เพราะฉะนั้นจุดตัดคือถ้าคุณพัฒนาตัวเองวันละ 3-5 ชั่วโมงชีวิตคุณมันจะดีขึ้นแบบเลเวลเลตแบบชัดมากนะแล้วจะบอกว่า ข้อแรกถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้ยินดีด้วยคุณกำลังเติบโต แล้วคุณกำลังถึงพร้อมกับการออกมาทำอะไรบางอย่างแล้วนะ อย่างที่สองก็คือว่าถ้ายังไม่ใช่ล่ะให้คุณเริ่มจากการหวงแหนเวลาชีวิตเอาเวลามาพัฒนาตัวเองนั่นคือเวลาเรามักเราก็ทำงานแล้วก็ฟังแบบนี้ตลอดส่วนถ้าวันไหนลักขับรถมาทำงานลักก็จะทำอะไรลักก็จะเปิดพอดแคสต์ฟังเนาะซึ่งมันทำให้เราได้เติมความรู้ตลอดเวลาข้อหนึ่งสำคัญมากคือคุณจะเริ่มหวงแหนเวลาชีวิตนี่คือวิธีสังเกตนะสองคือคุณจะเริ่มเห็นโอกาสมากมายจะหลั่งไหลมาสู่ตาคุณและหัวคุณนะ เวลาเรามองไปทางไหนเราจะเห็นว่านี่คือโอกาสทำเงินนี่คือโอกาสทำเงินนี่ก็คือโอกาสทำเงินคุณจะเห็นในทุก role journey ของการทำเงินของทุกอื่นอย่างลักเองลักเคยเป็น management trainee ของสาย banking จนลักเติบโตมาเป็นตำแหน่ง manager ซึ่งลักมีโอกาสได้ไปเห็นธุรกิจมาเยอะมากซึ่งเวลาลักเห็นธุรกิจอะไรในหัวลักจะ generate เลยว่าธุรกิจนี้มันสร้างรายได้ยังไงมันมีรายจ่ายอะไรบ้างอ๋อธุรกิจไอ้ปั่นเสื้อผ้ามันมีรายได้ยังไงมัน มีต้นทุนอะไรบ้าง traffic มันเป็นแบบไหนแล้วรายได้ประมาณเดือนนึงจะเป็นเท่าไหร่บ้างคือลักอะทำสาย banking มันต้องสามารถวิเคราะห์เรื่องของงบการเงินเรื่องของเงินได้ต้องวิเคราะห์เรื่องพวกนี้ได้รวมไปถึงลักเป็นคนที่โตมาจากสายหน้าบ้านต้องสามารถพูดคุยกับคนและรวมไปถึงสร้างความสัมพันธ์กับคนได้ซึ่งมันเป็นความสนุกและท้าทายมากซึ่งเราจะบอกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา10ปีของลักมันเป็นประโยชน์กับวันนี้มากๆเหมือนทุกอย่างมันเตรียมพร้อมตัวเองเพื่อวันนี้ซึ่งท้ายที่สุดเวลาลักมองไปเห็นธุรกิจไหนลักเห็นที่มาของเงินทั้งหมดเลยอ๋อธุรกิจนี้ที่มาเป็นแบบนี้เงินเป็นแบบนี้ค่าใช้จ่ายเป็นแบบนี้ต้องมีประมาณกี่เดือนถึงจะชดเชยลักคิดแบบนี้ในหัวเพราะมันแปลว่าอะไรเราจะมองเห็นแต่โอกาสว่าเราสามารถมีเป็นได้มีเป็นได้มีเป็นได้แล้วก็ทำได้แล้วก็ทำได้แล้วก็ทำได้มันมีแต่คำว่าเราก็ทำได้นี่หว่าขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดเลย นี่คือวิธีการเหมือนที่บอกว่าเวลาคุณโฟกัสอะไรสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นคุณจะสังเกตคันนั้นเช่นถ้าคุณอยากจะได้รถคันหนึ่งเช่นคุณบอกว่าอยากจะได้รถเบนซ์ยี่ห้อนี้สักพักหนึ่งคุณจะเห็นแต่รถเบนซ์ยี่ห้อนี้สีนี้เพราะโฟกัสของพวกเรานี่แหละที่มันเปลี่ยนเพราะแล้วจะบอกว่าโฟกัสของเราสำคัญมากและถ้าคุณโฟกัสในการพัฒนาตัวเองรวมไปถึงการสร้างเนี่ยการเป็น Selfmade คุณจะเห็นช่องทางของโอกาสเยอะมากเพราะฉะนั้นเป็นคนต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตและถ้าคุณจะรู้ตัวว่าคุณพร้อมจะเติบโตอันที่2สังเกตง่ายๆคุณจะมองเห็นแต่โอกาสในการทำเงินให้ตัวเองทำเงินและสร้างและช่วยคนอื่นว่าใครกำลังมีปัญหานี้ฉันไปช่วยอะไรใครได้บ้างนี่คือข้อที่2ที่คุณจะเห็นนะ ข้อที่3คือเวลาไหนที่จะบอกว่าเราควรจะต้องก้าวกระโดดออกมาเติบโตแล้วล่ะเวลานี้อันนี้มันแรงนะอันที่3คือวิกฤตค่ะ วิกฤตจะทำให้เราลดอัตราออกจากธรรมะหน่อยหนึ่งนะวิกฤตในชีวิตทุกรูปแบบมันยากมันแย่ตอนเราเจอมันแต่ตอนที่ผ่านพ้นไปแล้วเราต้องขอบคุณและสู่ฮุกเพราะมันให้ประสบการณ์ที่ดีกับเรามากเราเป็นคนหนึ่งที่เจอวิกฤตมาเยอะมากเพราะว่าอะไรคือรักอย่างเช่นถ้าเป็นเมเนจเมนที่ไปทำงานสายหน้าบ้านไปเจอคนเจอปัญหาตลอดเวลาในขณะเดียวกันในประสบการณ์ชีวิตตัวรักเองนะรักได้มีโอกาสที่ตอนเด็กเป็นเด็กรักมีเงินเดือนสูงอะรักไปช่วยชีวิตใครบางคนไว้ซึ่งท้ายสุดแน่นอนตัวเราได้รับผลกระทบมากๆเลยค่ะซึ่งท้ายสุดชีวิตรักอะดิ่งดาวจนทำให้รักลดอัตราจนเราเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตมากขึ้นไม่จัดไม่ตัดสินผู้คนและรวมไปถึงว่าเป็นคนที่ชอบให้ชอบช่วยเหลือและขนาดไปช่วยคนแล้วตัวเองเดือดร้อนก็ไม่ได้คิดว่าการช่วยเหลือเป็นเรื่องที่ไปช่วยเหลือคนเป็นเรื่องที่ผิดนะรักยังคงเดินหน้าช่วยเหลือคนต่อไปและยังเป็นคนคายแบบนี้เป็นคนที่แบบ nice มากๆคนหนึ่งที่เวลาเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลือก็อยากที่จะช่วยอยากที่จะให้เป็นคนแบบนั้นจริงๆเวลาก็จะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยเวลาเราไปข้อที่3ที่บอกว่าคุณควรจะต้องกระโดดออกมาเติบโตได้แล้วคือคุณเจอวิกฤตซึ่งอย่างเช่นอะไรบ้างวิกฤตเช่น ปัญหาตัวคุณเองเช่นคุณขาดแคลนทางการเงินต้องมาใช้ชีวิตนับเศษเหรียญอะเคยเหมือนกันแล้วก็เคยหรือว่าการใช้ชีวิตนับเศษเหรียญอะแล้วก็เคยแล้วก็บอกงี้ว่าคุณจะเคยชินกับการเจอแบบนี้ซึ่งถ้าใช่แปลว่าอะไรพอเถอะพอเถอะกับชีวิตนับเศษเหรียญบอกตัวเองนะพอแล้วฉันจะไม่นับเศษเหรียญอีกต่อไปแล้วฉันจะไม่ใช้ชีวิตเดือนชนเดือนอีกต่อไปแล้วคุณต้องบอกตัวเองแบบนี้มันคือจุดที่บอกว่าพอชีวิตเรามันควรจะไปได้สูงกว่าการที่มานั่งกังวลเรื่องเงินเพราะเรื่องเงินเป็นเรื่องเล็กน้อยและมันเป็นเรื่องแรกที่คุณจะต้องทำให้จบเพราะชีวิตที่มากกว่าเรื่องเงินนะคือเรื่องความสัมพันธ์หลายคนบนโลกใบนี้มีเงินเยอะแต่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งเราจะบอกว่าคุณควรจะต้องทำสองอย่างนี้ควบคู่กันถ้าความสัมพันธ์ของคุณมันแน่นแฟ้น backup ข้างหลังคุณดีนะการหาเงินมันจะง่ายมากๆอย่างลักออกมาสร้างชีวิตนะลักก็จะบอกว่าคนที่สำคัญที่สุดคือสามีคือล่าสุดก็แต่งงานกันแล้วสามีเป็นคนที่สำคัญที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะการออกมาทำแบบนี้อยู่หน้ากล้องรู้ไหมว่าคือสิ่งแรกที่รักทำคือรักไปเคลียร์เขาก่อนว่า เรากำลังจะทำเรื่องนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเธอจะอับอายไหมกับสิ่งที่ฉันทำเพราะถ้าเพื่อนเธอมาเจอญาติเธอมาเจอครอบครัวเธอมาเจอ ไม่รู้ว่าเขาจะพูดถึงเราในแง่ไหน แต่เราจะบอกเธอไว้ว่าเรากำลังทำสิ่งนี้ เธอว่ายังไงบ้าง แล้วเขาก็ support เขาบอกดีซะด้วยซ้ำดีด้วยซ้ำที่เราไปช่วยคนอื่น เพราะสิ่งที่เราทำถ้าเราไปช่วยคนอื่นมันมี value นั่นคือประโยชน์ นั่นคือสิ่งที่คือเขา back up เราไว้ดีมากอะแปลว่าอะไร ถ้าคนข้างหลังเขาพร้อมที่จะไฟเขียวให้เรา คุณจะมีพลังอย่างเต็มที่เลยค่ะ ที่คุณจะเดินหน้า ต่อให้คุณพลาดคุณล้ม เขาก็จะเติมพลังให้คุณเพราะแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยคือคู่ชีวิต มันก็จะบอกว่าท้ายที่สุด ตอนที่คุณไปเจอวิกฤตไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตนับเศษเหรียญการอยากจะพอสักทีต้องบอกตัวเองนะ เวลาเจอวิกฤตคุณต้องบอกตัวเองใหม่ว่า ฉันจะมีชีวิตใหม่ ฉันจะไม่เอาชีวิตแบบนี้อีกแล้ว มันต้องเกิดการปฏิภาณสัญญากับตัวเองว่า ฉันจะไม่ให้ตัวเองมีชีวิตที่ยากลำบากแบบนี้อีกแล้วเพราะฉันคู่ควรกับการมีชีวิตที่ดีถูกปะซึ่งอย่างของรักเองอ่ะมันเกิดจากการที่รักไปช่วยคนอื่น จนสุดท้ายตัวเองต้องตกที่นั่งลำบากซึ่งท้ายสุดก็จะบอกว่าไม่แนะนำให้ไปช่วยใครถ้าตัวเราเองยังช่วยตัวเองแบบไม่ได้รอดขนาดนั้นเพราะแปลว่าอะไรสุดท้ายสุดปัญหามันจะกลับมาหาเราเอง อันที่สองวิกฤตที่ว่านี้ก็คือวิกฤต เสียชีวิต การเสียชีวิตของใครบางคนรอบตัว มันกำลังบอกอะไรกับคุณบางอย่าง ซึ่งของรักอ่ะคือพี่ที่ทำงานอายุแบบ40กว่านิดๆอ่ะเขาเสียชีวิตเนาะซึ่งหลัดๆยังเจอกันอยู่เลย ไม่กี่วันไม่กี่เดือนก่อนหน้า แต่วันนี้ไม่อยู่แล้ว ชีวิตเรามันสั้น เพราะนั่นแปลว่าอะไร คือทำอะไรได้ช่วยเหลือใครได้ก็ช่วยไปเถอะเพราะท้ายที่สุดนะ คนที่ใกล้ถึงความตายทุกคนจะนึกถึงเรื่องนี้ว่าตายแล้วไปไหน เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหน แต่รักเป็นคนที่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณนะไอ้คืนวันที่3เนี่ยหมาเห่าหมาหอนเนี่ยอ่ะเราเป็นคนหนึ่งที่ก็จะบอกว่าเชื่อเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร เราไม่รู้บอกปลายทางเราจะไปไหน แต่ถ้าเราสบายใจตอนหลับตา ปลายทางเราจะไปที่ดีได้ เราจะสบายใจตอนหลับตาก็ต่อเมื่อเราได้ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ เราต้องไม่เสียใจเพราะชีวิตนี้ยังไม่ทำอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้คำของคนข้างๆมาหยุดความต้องการจะสร้างชีวิตของเราไว้ อย่าปล่อยให้ความกังขาของคนอื่น มาหยุดขาของเราไว้ คุณอยากทำอะไร แล้วถ้าเรื่องนั้นมันดี มันไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วมันไปช่วยคนด้วยซ้ำมันมีอะไรที่จะหยุดคุณไว้ล่ะ เพราะถ้าเราไม่ทำเราเห็นแก่ตัวนะ เพราะฉะนั้นจะบอกอย่างเช่นรักเอง รักทำได้ รักหาเงินล้านได้ แล้วก็อยากให้คนอื่นที่กำลังมีชีวิตยากลำบาก set zero เหมือนกันเนี่ยเขาได้ออกมาสร้างบ้างหรือว่าแปลว่าอะไร ถ้ารักหวงแหนความรู้นี้ไว้กับตัวเอง อันนี้รักก็เห็นแก่ตัวนะ เพราะอย่างเช่น ขนาดน้องคนหนึ่งที่เขาได้อ่านเล่มนี้เขายังมีเงินเพิ่มมา 200,000 บาทอะโผล่ขึ้นมาในเดือน2เดือนที่เขาได้อ่านแปลว่าอะไรแปลว่าหลังหนังสือมันช่วยจริงๆอ่ะ เพราะนั่นแปลว่าอะไร ความรู้ถ้ามีต้องแบ่งปัน เพราะมันมีคนอีกมากที่เขาอยากจะได้ความรู้นิดนึง คุณรู้ไหมว่าความแตกต่างกันนะ คนคือบัวมันมีสี่เหล่า บัวที่พึงพร้อมที่จะพ้นน้ำจริงๆอ่ะคำพูด keyword เดียวอ่ะ มันก็พ้นน้ำได้แล้ว จุดตัดของรักคือคำเดียวคือ ถ้าคุณอยากรวยคุณไม่สามารถรวยจากงานประจำได้ มันมีแค่การทำธุรกิจ เพราะ transaction มันต่างกัน พนักงานประจำเฝ้ารอเงินเดือนทุกสิ้นเดือน เงินคุณเข้าเดือนละแค่1ครั้ง แต่คุณออกเช้ากลางวันเย็นกินกาแฟกินข้าว คุณออกวันหนึ่งเป็น10รอบอะ cash flow คุณมันจะเป็นบวกได้ไงอะคุณจะสร้างความร่ำรวยและสบายใจได้ไงอะมันไม่ได้ เพราะสารตั้งต้นมันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรก ค่าคาดหวังถ้าหากอยากรวยอยากมีชีวิตที่สุขสบายอยากมีความมั่งคั่งเป็นของตัวเองอยากมีชีวิตอิสระ มันไม่สามารถหาได้จากงานประจำทุกคนมาแล้วจะบอกว่าเนี่ย keyword เดียว คุณได้ keyword นี้ก็ key แพงที่สุดแล้ว keyword เดียว keyword ใดที่ทำให้เราเกิดการตระหนักรู้และเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเอง จุดนั้นจุดเดียว นั่นก็มูลค่าเป็นหลักแสนได้แล้วนะ ลักจะบอกว่าจุดเดียวก็ทำให้การที่ลักมีเงินล้านเนี่ยจากวันนี้จากที่ลักเป็นศูนย์แล้วเกิดก้าวกระโดดขึ้นมาสร้างชีวิตตัวเองได้ลักจะบอกว่าจุดกระดกเราก็มีไม่มาก แต่จุดไม่มากที่ทำให้เราคิดได้เวลาเราไปต่อยอดกับชีวิตนะเหมือนที่สตีฟ จ็อบส์พูดไว้ คุณไม่สามารถมองชีวิตและเห็นทางข้างหน้าได้ชัดเจนหรอก แต่เมื่อคุณมองไปข้างหลัง คุณจะเห็น dot ที่มันเชื่อมโยงกัน แล้วพอเราไปร้อยเรียงประสบการณ์เราถึงรู้ว่าอ๋อ มันต้องเกิดแบบนั้นแหละ มันถึงมีวันนี้ถูกปะเราถึงขอบคุณประสบการณ์ในอดีตแล้วจะบอกว่าอันที่สองคือ ถ้าคุณสังเกตเห็นคนข้างๆ ที่กำลังมีอะไรเกิดขึ้นชีวิตมีคนนึงเสียชีวิต การเสียชีวิตของใครบางคนกำลังบอกเราว่าชีวิตมันสั้น จงทำสิ่งที่คุณอยากทำซะ นี่คืออย่างที่สอง อย่างที่สามนอกจากจะวิกฤต2อย่างนี้ เรื่องของการที่เราลดอัตราจากการความเจอความยากลำบากของเรา หรือการเจอเรื่องของตัวคนที่มีเสียชีวิตรอบตัว อย่างที่3วิกฤตที่ว่านี้คือวิกฤตของการเรื่องของตัวอายุวัยกลางคนเป็นวิกฤตที่คุณทำงานมาสักประมาณ10ปี มันจะเกิดคำถามกับตัวเองจริงนะว่า แล้วเรากำลังมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร มันจะมีทุกช่วง journey หนึ่งที่ทุกคนต้องถามเนี่ยลักก็เจอมา ตอนลักอายุ 30 คำถามนี้มันเกิดขึ้นในหัวลักเลย เพราะว่าแปลว่าอะไร เพราะว่าเราทำงานมา 10 ปีแล้วเราเป็นคนที่จบอ่ะ3ปีครึ่งอ่ะ แล้วก็ได้งานก่อนที่จะจบอ่ะ แล้วสุดท้ายแล้วก็มาตัวหน้างานของการเป็น management ที่กระโดดออกมาเรื่อยๆ เราเก่งขึ้นทุกมิตินะ แต่เงินที่เราได้มามันไม่สัมพันธ์กับ value ที่เรามีอ่ะ นั่นคือการตระหนักรู้ว่า แล้วเราสามารถไปช่วยไปสร้างอะไรใครได้บ้างอ่ะ จุดตัดคือการตั้งคำถาม เวลาก็จะบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ย อะไรที่จะบอกว่าเราควรจะออกมาสร้างชีวิตเป็น self-made หรือทำอะไรบางอย่างแล้วน้องรัก โลกนี้คือโลกยุค worldwide go ออนไลน์กันหมดแล้ว คุณหาเงินได้ง่ายมากกว่าที่คุณคิด แต่ที่คุณยังไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการทุกวันนี้เป็นเพราะว่าคุณยังไม่ขยับ และถ้าคุณยังไม่ขยับต่อไปนี้นะ มันจะช้าแล้วนะ ซึ่งรักก็จะบอกว่าโลกของเรามันกำลังเดินไปข้างหน้า ธุรกิจทำไมถึงมีรุ่งและร่วง ร้านค้าที่ไม่ปรับตัวเองไปตามโลกออนไลน์ ธุรกิจก็ร่วงได้ เพราะช่วงนี้รักเห็นร้านค้าปิดตัวกันเยอะมาก ซึ่งถ้าคุณจะต้อง go ออนไลน์ คุณต้องพัฒนานะ ถ้าเป็นร้านค้าต้องพัฒนาอะไร คุณภาพการบริการต้องรู้ customer journey คุณต้องวาง journey เสมือนว่าฉันเป็นลูกค้า ไปลองเดินดูว่าร้านฉัน ถ้าฉันเป็นลูกค้าอะไรบ้างยังขาด เช่นบางคนห้องน้ำสกปรกมาก ห้องน้ำสกปรกไม่อยากจะไปกินอาหารนะ เพราะว่าอะไร คือเวลาเข้าห้องน้ำมันก็อยากจะได้ห้องน้ำที่สะอาดถูกปะถ้าเราเป็นลูกค้าที่ยี้กับห้องน้ำอ่ะ อันนั้นแหละคือสิ่งที่เรารู้เลยว่าอ่ะฉันต้องพัฒนาห้องน้ำฉันให้ดี ลูกค้ามาจะได้สบายใจ ห้องน้ำคือหน้าตาของบ้านถูกปะอาหารล่ะ อาหารของฉันเนี่ยนอกจากอร่อยยังคุ้มค่า ยังมีฟรีให้เติมผักเติมน้ำเติมข้าวไม่รู้นะ เนี่ยเรียกว่า advance เข้าใจนะทุก customer centric และถ้าเจอนี่ลูกค้าของคุณเป็นคนที่เขากำลังมีความลำบากในชีวิตอยู่ เขากำลังต้องการแบบความคุ้มค่าอยากกินเยอะๆในขณะที่เงินจ่ายน้อยๆแต่คุณก็ไม่ได้ขาดทุนมากมายเพราะอะไร เพราะเวลาคุณไปตลาดสินค้าที่ไม่ได้บกพวกผักเนี่ยมันไม่ได้มีต้นทุนที่สูงมาก แต่การให้อันเล็กน้อยเนี่ยจะทำให้คนรู้สึกคุ้มค่ามากๆเรื่องจะบอกว่า มันต่างออกไป เหมือนที่รักเคยยกตัวอย่างว่ารักไปกินอาหารปักใต้ร้านนึงอะชอบมาก เพราะว่าอะไรเพิ่งจะเคยไปกิน ซึ่งสามีเนี่ยเป็นคนค้นหาในตัวแมปแล้วเจอว่าร้านนี้ได้คะแนนดีก็เลยไปกินค่ะ ปรากฏว่าโอ้โหดีมาก เป็นร้านอาหารปักใต้ที่เราไม่ใช่คนใต้นะ แต่ว่าแฟนพาไปกินอาหารปักใต้ ซึ่งอร่อยนะ ท้ายที่สุดอ่ะมันมีนะเขามีน้ำพริกให้ฟรีถ้วยใหญ่มากนะ ไปตักเองได้ ในขณะที่ผักฟรี แล้วผักก็ผักสดมาจากตลาด แล้วก็กรอบนะรักชอบกินมะเขือ มะเขือกรอบมาก วิธีการจะดูว่าร้านนี้ใส่ใจคุณหรือเปล่านะ คุณไปกินมะกอไอ้มะเขือ คุณรู้เลย ถ้าคุณกัดมะเขือไป มะเขือนั้นเม็ดมันเป็นสีเหลือง แปลว่าร้านเนี้ยคือไม่ค่อยมีคนกินมะเขือเขา แล้วเขาก็ไม่เปลี่ยนมะเขือให้ลูกค้าเลย แปลว่าอะไร แปลว่าเขาไม่ได้สดใหม่ทุกวันจริงๆนะเนี่ย แต่ร้านเนี้ยรู้ไหมว่าสดใหม่ทุกวันจริงๆ ทุกครั้งที่ไปก็คือมะเขือนี่คือเม็ดข้างในเป็นสีขาว เม็ดสีขาวคือเม็ดที่เพิ่งเด็ดจากต้น เม็ดที่เพิ่งมาจากตลาด เวลาก็จะบอกว่าเนี่ยคือสิ่งเล็กน้อยที่ลูกค้ารู้จักคุณนะ แม้ขนาดกัดเม็ดมะเขือเขายังบอกได้เลยว่าคุณใส่ใจลูกค้ามากแค่ไหน เพราะแล้วก็จะบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยไอตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่จะต้องใส่ใจกับเรื่องนี้อ่ะเวลารักจะหมดแล้ว ก็จะบอกว่าสุดท้ายแล้ว EP นี้ขอให้เราไปดูว่าเรากำลังเป็นคนที่พร้อมที่จะเติบโตจริงไหมและถ้าสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ขอให้รู้ว่าเนี่ยสัญญาณจักรวาลกำลังบอกคุณว่าฉันต้องโตได้แล้วนะ